ดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้เราพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาที่ บ้านหนองบัวตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ หมู่บ้านหนองบัวเป็นหมู่บ้านเกษตรตัวอย่างใน จังหวัดสุรินทร์อีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะ ที่ทำการเกษตรแบบผสมผสานค้า เป็น เสริมรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาชมกัน เราเคยพามาดูเมื่อปีที่แล้ว แต่เราอยู่ดูฝั่งโน้นนะคะ เราไม่ได้มาฝั่งนี้ ปีที่แล้วเรามาช่วง ค่อนข้างจะหน้าประมาณหน้าฝนนะคะ ปีนี้เรามาหน้าแล้งมาดูว่าเกษตรกร ที่บ้านหนองบัวน่ะ ยังใช้หาบบัวอยู่นะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้ใช้เครื่อง สูบน้ำนะคะ คือตักน้ำจาก หนอง ขึ้นมาลดผักนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ไปดูไปชมกันได้เลยค่ะ นั่นค่ะ อันนั้นก็จะเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ เห็นไหม ก็จะหาบบัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าน้องเขาจะไปรดรดอะไร หาบมาตั้งไกลนะคะ ไม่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 ใช่ใกล้ๆนะ อันนี้นะคะ เห็นไหม น้องก็จะปลูกเป็น ผัก บุ้งแล้วก็ใบแมงลักนะคะ ก็จะปลูก ปลูกไปหมดเลยนะคะ ฝั่งโซนนี้นะคะ ก็จะมีข้าวโพดก็มีนะคะ ต้นหอมด้วยนะคะเพื่อน เดี๋ยวทักทายน้องๆเขาก่อนแป๊บหนึ่งสวัสดีค่ะ มาจากช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ มาขอสัมภาษณ์เรื่องการเกษตรนะคะ ปลูกนี้เอาไปส่งที่ไหนคะ หรือมีคนมารับคะ
ส่งแม่ค้าในหมู่บ้านค่ะ
อ๋อมีแม่ค้าในหมู่บ้านรับไปขายที่ในเมืองอีกทีนะคะ ก็ ไม่ ไม่หนักเหรอถึงหาบัวนะคะ
โอ้สบายไม่หนักมากหรอกพอดีพอดี
ใช่ไหมได้ออกกำลังกายด้วย
ค่ะออกกำลังกายด้วย
ดูไหมคะได้ใส่ทองนะ <laughs> ปลูกผักแล้วทำแบบนี้มากี่ปีแล้วคะนี่
อ๋อนานแล้วค่ะตั้งแต่เขาแบ่งให้ทำ
อ๋อ อันนี้เขาจัดเขาจัดเป็นล็อกจากคนการใช่ไหมคะ
ของหมู่บ้านค่ะ
อ๋อ
ล็อกละสองร้อยปีละสองร้อย
เสีย เสียค่าเช่า
ค่ะปีละสองร้อย
เสียค่าเช่าให้องค์การบริหารส่วนตำบลใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ก็บำรุงอ่ะคิดว่าแอดว่าเป็นค่าบำรุงให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลปีละสองร้อยบาทนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ
ค่ะ ก็ดีอีกทางหนึ่งนะคะ ก็ไม่ ไม่เยอะนะคะ ก็ก็ปลูกปลูกมีผักบุ้งแล้วก็ใบแมงลักโหระพานะคะ ก็จะมีแม่ค้า รับไปส่งอีกที ปลูกนี่ปลูกทีละอย่างใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะถ้าแล้วแต่ฤดูบางทีก็คะน้าบ้างอะไรบ้างแล้วแต่
อ๋อแล้วแต่ฤดูใช่ไหมคะ
จ้าผักโขมผัก
โอ้ผักขมด้วยอืม
อ่า ช่วงนี้ผัก
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูแปลงผักขมนะคะ
ค่ะต้น
อันนี้อันนี้จะลงอะไรคะนี่ แปลงที่สบาย
ค่ะ อันนี้ก็ผักบุ้งค่ะ
อันนี้ผักบุ้งนะคะ ก็เป็นปลูกผักตามฤดูแล้วก็เป็นเป็นผัก
ดูการค่ะ
อายุสั้นนะคะ ใช่ไหม ค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปสวนข้างหน้าต่อนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปสวนข้างหน้าต่อ เขาบอกว่าแปลงผักขมนะคะ หาแปลงผักขมเนี่ยนะคะ ก็จะปลูกผักบุ้ง นะคะ หดแล้วล่ะบ่ค่ะเราเศร้าหดแล้ว <laughs> นะคะ ก็ไปดูนะคะ แปลงผัก ของ กลุ่มบ้านหนองบัวตำบล ท่าสว่าง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะปลูกผักแบบนี้ก็ มี แม่ค้าอีก ปลูกส่งให้แม่ค้าเอาไปส่งตลาดอีกทีนะคะเพื่อน ก็ อากาศร้อนมากขนาดข้าวโพดข้าวโพดก็เหี่ยวนะคะเพื่อนเพราะว่ามันร้อนมากเลย ก็จะปลูกเสริมนะคะ เดี๋ยวเราเดินหาผักขม นี่นะคะข้าวโพดที่อย่างนอกค่ะนี่ ข้าวโพดอะไรคะข้าวโพดหวานบ่ อ๋อ อันนี้อันนี้บ่อผักขมค่ะพี่ อันนี้เหรอคะ นี่เป็นเบี้ยผักขมค่ะใช่ไหม อ๋อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทักทายแม่ก่อนแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาจาก ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะกำลังถอนผักอะไรคะนี่
ผักดาว
ผักชีลาวโอ้
ลา
เป็นหยังคือเอิ่นผักชีลาวเนาะบัดนี้เนาะ
มันห้อนใส่เป็นเลย
<laughs> ค่ะอันนี้ก็จะปลูกผักชีลาวนะคะถอนผักชีลาว
ร้อน
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
ร้อนมัน
เอาถอนเป็นกำแบบนี้บ่แม่ ไหนไหนดูก่อนได้ไหม
เลยดูได้
นี่ โอ้ยกำเท่าไหร่คะนี่
สามกำ
เนี่ย
สามกำก็ส่งข้าวก่อสามอะไรหลงห้าบาท สามกำห้าบาท
อันนี้อันนี้หนูจะเอาหนูจะเอาไปไปไปจิ้มน้ำพริกอยู่เอาให้นางสักสิบบาทเด้อเอาเอาเอาอย่างละ เอาผักชีด้วยนะคะ ถอนให้หน่อยได้ไหม ผักชีนี่นะ นี่นะคะเพื่อนๆ เขาจะผักชี อันนี้ผัก ผักชี อันนั้นผักชีลาวเนาะ อันนี้ผักชีไทยนะคะ อ๋อเห็นไหมเกษตรอันนี้หวานอะไรคะนี่ผักบุ้งใช่ไหมกำลังเกิดอ่ะ มันร้อนมันมันเกิดมันร้อนมากนะแม่เนาะ มีหอมด้วยนะคะเพื่อนก็จะปลูกแบบนี้หมุนเวียนกันไป ทุกทุกหลังคาที่ที่ปลูกก็จะปลูกหมุนเวียนกันไปนะคะกลมขายอีกทีแม่ถอนผักชีให้ฉันด้วยเด้อ เอาผักชีลาวผักชีลาวกับผักผักชีไทย ให้ด้วย นะเพื่อนๆแล้วแล้วที่ครอบอยู่นี่อะไรคะนี่ เนี่ย โหปลูกเบี้ยหัวละพา โอ้ ค่ะค่ะ เอฟ ซี เวลาปลูกของหน้าร้อนเรากันคือไม่ให้ของที่เหี่ยวมากเราก็เอาใบมะพร้าวแห้งนะคะมามา คลุมอีกทีไม่ให้มันร้อนร้อนมากนะคะ เอฟ ซี นะคะนี่ เป็นเกษตร เพราะว่าร้อนมากเหลือเกินร้อนแบบสุดๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่เรามาดูผักขมนะคะ นี่ผักขมแม่ผักขมขายได้ยังคะแม่ ถอนได้ยังผักขมน่ะ ถอนให้ด้วยถอนให้ด้วยได้ไหมสักสิบบาทได้ไหมแม่ เนี่ยผักขมนะคะเพื่อนนี่ ค่ะเพื่อนๆก็จะมีผักขมนะคะ อันนี้คือก็เกษตร ของบ้าน หนองบัวนะคะ ก็จะมีนี้ ก็จะมีหนอง หนองที่เห็นนี่ก็คือหนองบัวนะคะเพื่อน ก็จะเป็นหนองบัวแดงเราเคยมาไลฟ์ให้ดูดูอยู่นะคะเป็นหนองบัวแดงนะคะเพื่อนถ่ายตรงนี้มันย้อนแสง เดี๋ยวเราจะไปเก็บมุมนั้นอีกทีแล้วก็จะจบ คลิปนะคะเพื่อนเราถ่ายให้ดูบริเวณก่อน ใช่ใช่หนูเคยไปตรงนั้นแต่ยังไม่เคยมาฝั่งนี้ ปีนี้เรามาฝั่ง โซนนี้นะคะโซนนู้นเราไม่ไปนะคะโซนนั้นเราถ่ายแล้ว
ไปตรงนู้น
ใช่ใช่ใช่แม่ใช่ เดี๋ยวนะคะ แม่เอาผักขมด้วยเด้อจะเอาไปผัดเด้อ เอาผักขมด้วยจ้ะ ค่ะก็มาซื้อผักนะคะเพื่อนๆลงลุยถึงสวนเลยอันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดซุปซุปเปอร์ข้าวโพดหวานสวีทนะคะเพื่อน ทั้งหวานทั้งซุปเปอร์ สวัสดีค่ะ บุกมาหอดสวนเลยได้ค่ะนี่ เฮ็ดอีหยังจังมาลีอยู่ผู้เดียวนี่ อยู่ร่มใช่ไหมคะโอ้ยนางนึกว่ามาแอบทำอะไรตรงนี้ โอ้แอบหลบ เออหลบแดดนี่เองนะคะทำอะไรป้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาจากช่องตะวันรัศมี LifeStyles ทำอะไรคะนี่
จ้า เด็ดผักนางรัก
โอ้เด็ดผักนางรักเอาไปส่งยังไง
จ้าเอาส่งแม่ค้านี่แหละจ้า
บอกกำเท่าไหร่
กำละห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ถูกแล้วแพงจ้า
โอ้กำละห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ทำไมไปตลาดมันแพงแท้มานี่ทำไมขายถูกแท้เหรอ
ตลาดสิบบาทสิบห้าบาท
เออ <laughs> ก็เขารับไปจากเราเนาะ
จ้า
เอ้ยเนาะ หนูก็พูดไปนะจริงนะหนูซื้อแพงนะหนูก็ว่าอย่างนั้นเลยเนาะ
จริง วันก่อนก็ซื้อสิบบาทสิบบาทสิบห้าบาท
ผักชีน่ะเขาขาย สามต้นสิบบาทแม่เคยเห็นไหมอ่ะ
เคยเห็น
เออนั่น <laughs> หนูเลยบุกมาถึงสวนเลยอยากกินผักในสวนวันนี้น่ะ
จ้า
เออ ค่ะเพื่อนๆก็พามาชมนะคะ
จ้า
บ้านหนองบัวตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นหมู่บ้านการเกษตรนะคะก็จะจัดเป็นล็อกเป็นล็อกนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็ปลูกแบบนี้มานานแล้วนะคะก็จะมีหนองกลางบ้านเนี่ย ก็จะเป็นหนองบัวแดง แต่ฝั่งนี้ปีนี้ทำไม มาหน้านี้มันไม่ค่อยมีบัวนะแม่เนาะมันไม่ใช่หน้าฝนใช่ไหม
ที่เขาเอา
แม่บัวไม่เกิดใช่ไหมอ๋อนะคะก็เลยเป็นกลายว่าหนองไม่มีบัวให้เราชมแล้วค่ะเพื่อนๆ
เช้าเลย
อืม มามาเช้าไม่ได้ไม่ได้เห็นแม่แม่ไม่ได้เห็นหาบัวเนาะต้องมาตอนนี้ นะคะ เอาเพื่อนๆ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะไปจับมุมโน้นกันนะคะเลยก็พักเบรกไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี เราก็พา เดินชมสวนนะคะสวนผัก บ้านหนองบัวนะคะ ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะคะ หนองอันนั้นก็จะเป็นศาลานะคะศาลาอเนกประสงค์นะคะเพื่อน ฝั่ง ทางทิศใต้ก็จะปลูกผักเหมือนกันนะคะ ถ้าเราอยากดูบัวสวยเราต้องมาช่วงเช้านะคะเพื่อน เอฟ ซี เรา จับให้ location ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันพ่อก็จะใช้บัวรดอยู่นะคะ นี่นะคะ บ้านหนองบัวก็เป็นหมู่บ้านที่ปลูกผักนะคะเกษตรอินทรีย์หลายอย่างนะคะบ้านนี้เจริญนะคะ มี หลายๆอย่างแล้วก็มีทาวน์เฮาส์นะคะอยู่ในบ้านหลังนี้หมู่บ้านนี้นะคะมีหลายอย่างมีเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะเพื่อนๆก็ดูนะคะทั้งการเกษตรทอผ้าไหมนะคะกลุ่ม ตำบลท่าสว่างเขาก็จะมีทั้งเกษตรแล้วก็ทอผ้าไหมนะคะเพื่อน เอฟ ซี อันนี้ก็คงจะเป็นเป็นถั่วนะคะฝั่งนี้ เราให้ มายืน ชม location ฝั่งนี้นะคะเพื่อน ค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาบุกสวนนะคะ มาบุกสวนผักนะคะ ของบ้านหนองบัว ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์นะคะเพื่อนๆ วิถีสุรินทร์นะคะก็ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะได้พอจะได้รู้ได้ความรู้ได้ความบันเทิงบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าหากคลิปของเราผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เราก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเกือบ ห้าพัน subscribe นะคะ ที่ติดตามช่องของเราทั้ง เพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าทั้งแรงสนับสนุนทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ